โอ้โห
โอ้ โห
แม่มาถึงก็ฟันใส่กันเลยครับ
อ่ะดีครับแบบนี้ครับเปิดฉากลุยกันเลยครับกำไรของแฟนมวย
โอ้ เปิดฉากอย่างเร้าใจเลยครับ เรื่องราวของนักสู้สองคนครับอ่ะ เมียนมากับตรังครับ โอ
โอ้โหกันยังไงครับ
้ย
<laughs> เสียหลักนิดหน่อย
โอ
โอ้ย
้ ยแข้งซ้ายคงเดช
แม่ซ้ายหนักซ้ายแรงครับกางเกงสีแดงครับคงเดช รูปร่างนี้ได้ลอยเห็นได้ชัดครับ แบบนี้สบายครับไตซาไตซาครับ อ่าทนได้ทนไปครับซอเอซี
โอ้ซอยซีบอกนวมไม่กลัวอยู่แล้วครับต่อยคาเชือกประจำครับ ต่อยไม่หลับไม่มีแพ้ครับ
มีซ้ายคลำทางไว้ครับคงเดช
นี่ครับ กระโดดเสียบเข่า
วันนี้ต้องสกัดความห้าวของซอเอซีให้ได้ครับ หวดไปที่พับนอกเอาคืนทันทีครับ
แม่ไม่มี กลัวอยู่แล้วครับซอยซีครับ แม่ที่บริเวณไหล่ซ้ายของแกนี่ไม่ใช่รอยสักนะครับ
แหมเป็นปานครับ ปานแดงครับอืมต่อยขวายังไม่ถึง
โอ้โห
โอ้โห
แข้งซ้ายเต็มๆครับ แม่ดูจะ เข้ามวยหลวมไปหน่อยครับซอยซี โอ้คงเดชนี่ดักเอาเน้นๆเลยครับ
ประสบการณ์อยู่ที่คงเดชนะครับ ก็ต้องไปลุ้นเอาความแข็งแรงมาสู้เลยครับซออีซี
โอ้โหดูเหวี่ยงกลับมาครับคงเดชลัดสามเหลี่ยมอืม
อ่ะอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าทำเสือเลยครับซออีซี วันนี้เสียเปรียบช่วงชกครับ อืมฟันศอกไม่ถึงอ่ะปักศอกก็ไม่โดนครับคงเดช
แข้งซ้ายก็หลุดไปครับอาจับตีได้ไหม รัดมารัดมาตีได้ไหมครับอืมช้าไปครับคงเดช
อย่าไปใกล้ๆเลยครับคงเดชหวดแข้งขวา
ชักชักสีหน้าแปลกๆแล้วครับซออีซีเออ โอ้ยโดนปลายหน้าอีก โอ้หันไปมองที่มุมครับเอายังไงดี
โอ้เริ่มลุยวงในแล้วครับคงเดชครับเริ่มดึงมาตีดึงมาเสียบแล้ว ต
นี่คีรับ
ไปหมดเลยครับตอนนี้เดินหน้าตั้งศอกเข้าไปครับคงเดชหวดแข้งขวา
โอ้
โอ้โหแล้วจะตัวเล็กไปบิดตัวใหญ่เปลืองแรงสิครับแบบนี้
วงในนี่ แม่เข้าเขตแดนของคงเดชแล้วล่ะครับประเภทสูงยาวเข่าดีอยู่แล้วครับ โอ้โหโดนอีกแล้วซออีซี ตี โอ้เด้งตีครับคงเดช
ยังไงดีครับตอนนี้นอกโดนในโดนนะครับซออีซี
โอ้ ต้องปรับเกมด่วนครับซออีซีครับ อ่ะ โดนแข้งเข้าไปอีก กัดฟันนี่ไม่มีคะแนนครับซออีซี
ช้าลงไปเยอะเลยครับ วงในโอ้โหแล้วจะมาเล่นวงในกับคงเดช เหนื่อยครับ
คงเดชนี่ก็ตีถึงยอดอกเลยครับ
เขาว่าโอ้เข่าเสียบไปอีกแล้วเสียบอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ก็กัดฟันสู้ตลอดนะครับซออีซี
อ่ะยังไงครับซออีซี โอ้ถอยกรูดเลยครับ
เดินขู่ครับคงเดชตอนนี้ปล้ำวงในตี โอ้โห
หัก อืมโอ้เอาไง
ปิดตัวลอยเลยครับ
โอ้หันมองมุมก่อนครับซออีซีเอายังไงดีลูกพี่
ลูกพี่บอกก็ต้องเดินครับแบบนี้ชีวิตต้องสู้ครับบนสังเวียน
โอ้ แข้งก็มีครับเอาหมัดมาอีกเข่าอีกโอ้โอ้ยยังไงซออีซี
โอ้โหตอนนี้เปิดบัญชีสะสมทรัพย์ให้ซออีซีแล้วครับ สำหรับคงเดช
โอ้หายใจหนักหายใจแรงครับซออีซีเอาเวียงหมัด
เอาหลุดครับอืม
อื ม
ถือว่ายังมีน้ำใจนักกีฬานะครับขาไป
<laughs>
พาดเชือกครับไม่มีซ้ำ
หล่อเลยครับซออีซี โอ้แต่คงเดชไม่สนครับ
โอ้โหเริ่มจะยิ้มแห้งๆแล้วครับ ในขณะที่คงเดชนี่หน้าตาทะมึงถึงแล้วกันอ้าวได้หมัดขวาครับโดนแข้งขวาคืน
โอ้ย โดนปั๊มเข้าไปอีกครับโอ้ คงเดชนี่หรือชื่อเดิมแกก็คือทิวแฟเทคครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์นี่ หายห่วงครับ โอ้ซอยซี ยังไงต่อดีครับ หายใจแรงครับโอ้โดนแข้งขวาเข้าไปอีกเอาสู้ด้วยหมัดครับ
โอ้แต่หมัดออกมานี่ดูแล้วไม่มีน้ำหนักแล้วครับ
อืมถึงตัวก็โดนรัดเอาไว้ครับ
ครับเข้าไปกระหน่ำครับทั้งแข้งทั้งเข่า โอ้ซอยซีก็สู้ครับตอนนี้ครับถอยไม่ได้แล้ว
โอ้โหอาศัยใหญ่เข้าข่มเลยนะครับคงเดช
โอ้กดทีนี้เรี่ยวแรงมันหายไปเยอะเลยครับ
มันต้องสู้ครับซอยอีซีครับ อ่ะเปลี่ยนการ์ดอ่ะเป็นการ์ดซ้ายบ้างครับซอยอีซี
โอ้โหขวาเข้าไปเต็มๆอีกแล้วครับ
อ่ะ เปลี่ยนการ์ดซ้ายก็โดนขวาของ <laughs> คงเดชก็อ่ะสลับขวาบ้างครับเอา ยังไงดีครับซอยอีซี อืมแกยังออกหมัดลักษณะคว้างๆอะครับ
โอ้โห
โอ้เอาโดนครับเอา
ได้ครับ
มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยครับซอยซี
แหมทำเป็นเล่นไปครับ โดนไปเยอะๆนี่มีสิทธิ์หงายเก่งเหมือนกัน
โอ้ โอ้คงเดชก็ต้องกอดเหมือนกันครับ แต่โดนไปนี่มีชะงักเหมือนกันนะครับโอ้ยมีปักศอก โอ้ฤาษีบทยาครับคงเดช
โอ้แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับซออีซีครับในยกนี้ ก็ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าฮึดก็ยังมีลุ้นเลยครับ อาศัยหมัดเลยครับ
โอ้โหแต่ไม่ทันแข้งแข้งมันยาวกว่าครับ <laughs> วืดวาดไปครับซอยซีอ่ะ ง้างง้างอืมคง
โอ้โหเข้าไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับเจอแข้งขวาอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้แล้วรัดกดคอแบบนี้ก็เหนื่อยครับ แหมต้องบอกว่างัดทุกก๊อกเลยนะครับยกนี้ครับซอยซี
เตลูดิก
หลุดครับ
โอ้คงเดชนี่สบายเลยครับ <laughs> ออกมาผ่อนครับ ก็แหม่ก็ ทำไปเยอะครับซอยอีซีต้องอืมขยับหลอกกันไปกันมาครับ เหวี่ยงหมัดมาโอ้โดนเหวี่ยงทิ้งไปอีกโอ้ยหน้าตานี่ ถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วก็เดินต่อครับซอยอีซีอ่ะไม่ท้อครับชีวิต
ใจได้นะครับซออีซีครับ เรื่องของความเป็นนักสู้ ก็ลุยแหลกนะครับ
คงเดชแกก็น่ะ นิ่งๆครับ รอจังหวะดีกว่าครับ
เข้ามาใกล้ก็ล็อกไว้แบบนี้นะครับซอยซีก็ทำอะไรไม่ได้
<laughs> โอ้ หมดไอเดียแล้วหรือเปล่าครับซอยอีซี
โหก็มาแบบทุกขนานเลยนะครับแต่ยังทำอะไรคงเดชไม่ได้ คงเดชก็มั่นใจเลยครับ
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับคงเดชแฟร์เทคครับหนุ่มจากเมืองหมูย่างครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีไทยเมียนมาครับ